สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้ก็จะพามาพบกับบทวิเคราะห์สู่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างฟูแล่มพบกับแอสตันวิลล่าราคาต่อรองนั้นเปิดมาที่เสมอนะครับฟูแล่มเตรียมเปิดสนามคราเวนคอตเทจต้อนรับการมาเยือนของทีมแอสตันวิลล่าโดยเจ้าบ้านฟูแล่มภายใต้การทำทีมของสกอตต์ปาร์เกอร์ในเกมลีกนั้นยังไม่มีแต้มผลงานที่ดีนั้นไปเด่นกับเกมบอลถ้วยคาราบาวครับเท่านั้นนะครับเพราะในเกมลีกหนล่าสุดนั้นก็เป็นการแพ้มาต่อลีดยูไนเต็ดเกมรับของทีมนั้นก็ยังต้องปรับกันต่อไปนะครับส่วนทางฝั่งแอสตันวิลล่าของกุนซือดีนสมิธพาลูกทีมนั้นเล่นได้อย่างมั่นใจเกมที่แล้วของพวกเขาในเกมบอลถ้วยนั้นก็เป็นการไล่บทบริสตอลซิตี้มา ศูนย์สาม นะครับทำให้ตลอด สาม เกมหลังสุดกับทุกรายการที่ลงเล่นนั้นก็เป็นการชนะมาได้ทั้งหมด ดูแล้วเกมนี้แอสตันวิลล่าลงตัวกว่าเยอะนะครับคุณภาพเกมรับก็ยังไว้ใจได้ เกมนี้ก็น่าจะมีลุ้นถึง สาม แต้มได้เลย ทีเด็ดฟันธงวันนี้วางไปเลยสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าสกอร์ที่คาดแอสตันวิลล่าบุกมาเชือดฟูแล่ม ศูนย์หนึ่ง